เพจ Office of Defense and Army Royal Thai Embassy Beijing โพสต์ข้อความว่านับตั้งแต่เกิดสถานการณ์ความตึงเครียดขึ้นบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชา จีนไม่เคยสนับสนุนยุทโธปกรณ์ใดๆให้กับกองทัพกัมพูชาเพื่อให้มาใช้โจมตีไทย ยุทโธปกรณ์จีนที่มีประจำการในกองทัพกัมพูชาล้วนเป็นผลมาจากการดำเนินงานความร่วมมือในอดีตทั้งสิ้นอย่าหลงเชื่อข่าวปลอมที่ถูกสร้างขึ้นโดยผู้ไม่หวังดี ด้านพันเอกศิวัฒน์รัตนอนันต์ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบกและรักษาราชการผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารประจำสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงปักกิ่งได้เข้าหารือข้อราชการเพื่อประสานงานเรื่องสำคัญเร่งด่วนกับสำนักงานกิจการความร่วมมือทางทหารระหว่างประเทศหรือ Office of International Military Cooperation กองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนณห้องรับรองอาคารสำนักงานกิจการความร่วมมือทางทหารระหว่างประเทศกรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีนโดยมีพันเอกพิเศษเซิงเว่ยรองผู้อำนวยการกองเอเชียสำนักงานกิจการความร่วมมือทางทหารระหว่างประเทศเป็นผู้แทนในการหารือ โดยผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบกและรักษาราชการผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารประจำเอกอัครราชทูตไทยณกรุงปักกิ่งได้ใช้โอกาสนี้รายงานข้อเท็จจริงและหารือในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาพร้อมทั้งส่งมอบเอกสารรายงาน The Royal Thai Army Report Clash Incident on Thailand Cambodia Border ให้กับฝ่ายจีนอย่างเป็นทางการด้วย